ทัดผัดกันทัดสิ
อ๋อ
เออ
ใครต้องทัดของใครอ่ะสรุป
ใครต้องทัดของใครสรุป
พี่หลิงต้องทัดของออม
ออมต้องทัดของพี่หลิง
อ่ะเอาเขาเอียงมาให้ขนาดนั้นเอ
อ๋อ
อ อ่ะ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 
เธอ อ่ะ เธอว่าวันครบรอบเรา จะเป็นวันที่เท่าไหร
เออเป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะ เป็นวันที่เท่าไหร่ เป็นวันที่เท่าไหร่
วันที่
ลุ้นนะเนี่ยลุ้นนะเนี่ย
โอ๊ยคิดไม่ทัน
เออ วันที่เจอกันครั้งแรก
พอดีรู้สึก สมองไม่แล่นเลย
สมองไม่แล่น
งั้นลองขานคิวก่อนเผื่อสมองจะแล่น
อ่ะ ขานคิวก่อนเผื่อสมองจะแล่น
อ่านอ๋อนี่ให้หนูอ่านเหรอ
ใช่
อ๋อ คิวที่176ถึง200ครับ
เออ
176ถึง200นะครับ